เรื่องราวของบิดาแห่งการล้างมือฆ่าเชื้อโรค เรื่องราวนี้นะคะก็เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งแปดสี่หก นะคะที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียค่ะ ในยุคนั้นนะคะก็มีคุณหมอท่านหนึ่งเป็นชาวฮังการีนะคะชื่อเชเมลไวท์ค่ะ ซึ่งคุณหมอเชเมลไวท์นะคะก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลแผนกสูตินารีเวชนั่นเองค่ะ ที่โรงพยาบาลแห่งชื่อโรงพยาบาลเวียนนาเจเนอรัลนั่นเองนะคะ เรื่องราวก็มีอยู่เกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตหลังคลอดของคุณแม่หลายท่านที่โรงพยาบาลแห่งนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็เกิดจากการติดเชื้อหลังคลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งในยุคนั้นนะคะ คุณหมอในยุคนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้จักเชื้อโรคก็เลยเรียกกันว่าเป็นไข้หลังคลอดนั่นเองนะคะ ซึ่งในยุคนั้นนะคะ การเสียชีวิตเป็นไข้หลังคลอดถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยทีเดียวนะคะ คราวนี้เนี่ยคุณหมอเชมเมลไว้เนี่ยนะคะ ก็เลยเกิดความเอะใจ เกิดความสงสัยว่า เฮ้ย นี่เกิดอะไรขึ้น ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ ก็มีวอร์ดสตรีสำหรับคลอดนะคะ ผู้หญิงหลังที่จะคลอดนะคะ มีอยู่สองวอร์ด ก็คือวอร์ดหนึ่งเนี่ยจะดูแลด้วยคุณหมอผู้ชาย ส่วนอีกวอร์ดหนึ่งนะคะ ก็คือจะดูแลด้วยพยาบาลที่เป็นผดุงครรภ์ค่ะ ซึ่งจากการสังเกตของคุณหมอเชมเมลไว้ก็พบว่าวอร์ดที่ดูแลด้วยคุณหมอผู้ชายเนี่ยนะคะ มีอัตราคุณแม่เสียชีวิตหลังคลอดสูงกว่าถึงห้าเท่า จึงทำให้คุณหมอเชมเมลไว้เนี่ยไปตั้งสมมติฐานเพื่อการค้นหาผลปรากฏอย่างนี้ค่ะว่า ซึ่งสมมติฐานแรกที่คุณหมอเชมเมลไว้ตั้งไว้นะคะ ก็คือวอร์ดที่ดูแลด้วยคุณหมอผู้ชายเนี่ยจะให้คุณแม่หลังคลอดเนี่ยนอนหงาย ส่วนวอร์ดที่ให้คุณส่วนวอร์ดที่ดูแลด้วยพยาบาลผดุงครรภ์นะคะ ก็คือจะให้คุณแม่หลังคลอดเนี่ยนอนตะแคง ผลผลก็คือสมมติฐานแรกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือเอออัตราการเสียชีวิตก็พอๆกัน ไม่ไม่น่าจะเป็นสาเหตุ ทีนี้คุณหมอเชมเมลไว้ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะคะ ก็มีสมมุติฐานที่สองค่ะ เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าบาทหลวงที่มาทำการสั่นกระดิ่งบนเตียงของคุณแม่หลังคลอดที่เสียชีวิตเนี่ย เขาจะสั่งสั่นกระดิ่งแรงเกินไปหรือเปล่า แล้วจะทำให้คุณแม่คนอื่นๆเนี่ยตกใจเสียขวัญแล้วก็เกิดการติดเชื้อเสียชีวิตตามไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ยุคนั้นเนี่ยคุณหมอไม่รู้จักเชื้อโรคค่ะ และสมมุติฐานนี้ก็ถูกปัดตกไปเหมือนสมมุติฐานที่หนึ่ง เพราะ ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ จนกระทั่งในระหว่างนั้นนะคะ เพื่อนของคุณหมอเชมเมลไว้อะค่ะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพยาธิวิทยานะคะ ก็ได้เกิดการเสียชีวิตลง อ่า ทีนี้นะคะ คุณหมอเชมเมลไว้ก็ได้ทำการชันสูตรสภ.เพื่อศึกษาเรื่องราวนี้จากสภ.ของเพื่อนเขาเองนะคะ เพื่อนของคุณหมอเชมเมลไว้เนี่ยเสียชีวิตหลังจากที่ทำการชันสูตรสภ.เช่นกัน คุณหมอเชมเมลไว้ก็ทำการศึกษาผ่านการชันสูตรสภ.ของเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่า knife นะคะที่นะคะก็ไปโดนนักศึกษาคนหนึ่งแล้วก็เสียชีวิต ซึ่งคุณหมอเชมเมลไว้ก็ทำการศึกษาเหมือนที่ศึกษาสภ.ของเพื่อนเขานั่นเองนะคะ พอทำการศึกษาทั้งสภ.ของเพื่อนเขาและสภ.ของนักศึกษาที่โดน knife นะคะ ก็พบว่ามีการติดเชื้อและมีอาการคล้ายๆกับคุณแม่หลังคลอดที่เสียชีวิต คราวนี้นะคะ คุณหมอเชมเมลไว้นะคะ ก็เริ่มปะติดปะต่อ และค้นพบว่ามีอาการปนเปื้อนที่เชื่อมโยงเข้ากับการเสียชีวิตของคุณแม่หลังคลอดนั่นเองนะคะ และในที่สุดค่ะ คุณหมอเชมเมลไว้เนี่ยนะคะ ก็เลยค้นพบความแตกต่างระหว่างวอร์ดที่ดูแลด้วยคุณหมอผู้ชาย ซึ่งมีอาการเป็นไข้ของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยนะคะ ก็คือคุณแม่หลังคลอดเนี่ยติดเชื้อเป็นไข้แล้วก็เสียชีวิตหลังคลอดมากกว่านะคะ ในส่วนของวอร์ดที่ดูแลด้วยคุณหมอผู้ชาย ส่วนวอร์ดที่ดูแลด้วยพยาบาลผดุงครรภ์เนี่ยนะคะ มีอัตราการเสียชีวิตที่เป็นไข้หลังคลอดของของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยค่ะ น้อยกว่า เขาก็ค้นพบว่าอย่างนี้ค่ะ ก็คือคุณหมอผู้ชายเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีหน้าที่เพียงทำคลอดให้กับคุณแม่อย่างเดียว เพราะคุณหมอผู้ชายในโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ ได้มีการทำการชันสูตรสภ.ด้วย แล้วก็ต้องทำคลอดให้คุณแม่ด้วยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะ ก็คือว่าในระหว่างการการทำชันสูตรสภ.ใช่ไหม แล้วก็มาทำคลอด ปรากฏว่า มีคือการล้างมือมันไม่ดีนั่นเองก็คือมีการล้างมือแค่สบู่นะคะซึ่งไม่เพียงพอนะคะทีเนี้ยเหตุผลที่ ฝั่งที่ดูแลด้วยพยาบาลผดุงครรภ์มีอัตราการเสียชีวิตเป็นไข้หลังคลอดของคุณแม่เนี่ยน้อยกว่านั่นก็เพราะว่าพยาบาลผดุงครรภ์นะคะ ไม่ได้ต้องไปชันสูตรสภ.นั่นเองจากนั้นนะคะ คุณหมอเชมเมลไว้เนี่ยก็เลย ประกาศทางโรงพยาบาลเนี่ยนะคะให้เปลี่ยนขบวนการล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อโรค ก่อนที่จะทำคลอดเพราะว่าการชันสูตรสภ.แล้วมาทำคลอดนะคะทำให้มีเชื้อและชิ้นส่วนที่ติดจากสภ.เนี่ย มาปนเปื้อนแล้วก็เข้าสู่ช่องคลอด ของ คุณแม่ที่กำลังคลอดนั่นก็เป็นได้ คุณหมอเชมเมลไว้เปลี่ยนขบวนการการล้างมือด้วยการ ไม่ได้ล้างแค่สบู่ละด้วยการเอาคลอรีนเนี่ยล้างอุปกรณ์การแพทย์คลอรีนเนี่ยนะคะต้องล้างมือให้สะอาดสุดๆด้วยคลอรีนซึ่งการค้นพบนี้นะคะก็ทำให้แพทย์หลายคนในโรงพยาบาลเนี่ยไม่พอใจในตัวของคุณหมอเชมเมลไว้นะคะ และจากนั้นนะคะคุณหมอเชมเมลไว้เนี่ยก็ถูกต่อต้านจนกระทั่ง คุณหมอเชมเมลไว้ต้องถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลแม้ว่า กระบวนกระบวนขบวนการการล้างมือของคุณหมอเชมเมลไว้ที่บอกว่า เออหมอทุกคนต้องล้างเครื่องมือแพทย์ล้างมือด้วยคลอรีนเนี่ยทำให้อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะก็คือลดลงเยอะๆมากๆแต่แพทย์คนอื่นๆเขารู้สึกว่า คุณหมอเชมเมลไว้เนี่ย โยนความผิดให้พวกเขานะคะ เขาก็คุณหมอเชมเมลไว้เนี่ยเขาก็ถูกต่อต้านจากคุณหมอด้วยกันนะคะจนกระทั่ง ถูกไล่ออกแล้วเขาก็เสียใจมากนะคะที่ ที่แบบว่าสิ่งที่ เขาคิด แล้วถูกต่อต้านและเขาก็โกรธแค้นนะคะจนกระทั่งเขามีอาการป่วยทางจิตนะคะแล้วก็ไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่คุณหมอเชมเมลไว้จะเสียชีวิตก็เป็นที่น่าเสียดาย สำหรับตอนนั้นนะคะแต่ว่าก่อนที่คุณหมอเชมเมลไว้จะเสียชีวิตเนี่ยนะคะเขาก็ได้ทำการ แพร่วิธีการแบบเผยแพร่วิธีการการล้างมือ เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนทำการผ่าตัดนี่คือการฆ่าเชื้อโรคที่ดีที่สุดนะเขาก็แพร่ไปทั่วทั้งยุโรปเลยก่อนที่เขาจะป่วยมีอาการทางจิตเวช เสียชีวิตไปเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้รับการยอมรับ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าในที่สุดนะคะยี่สิบปีต่อมานะคะ สิ่งที่คุณหมอเชมเมลไว้ค้นพบ ก็ได้รับการยอมรับจนถึงปัจจุบันนี้ เห็นไหมคะว่าบางอย่างที่เราเอะใจบางอย่างที่เราค้นพบเป็นคนแรก อาจจะไม่ได้รับการยอมรับในเบื้องต้นเนาะแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็นี่ค่ะ คือเรื่องราวของบิดาแห่งการล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ และอย่าลืมนะคะ ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็อย่าลืมฝึกนิสัยการล้างมือให้ลูกตั้งแต่เด็กด้วยนะคะ เพราะว่าการล้างมือนะคะทำให้เด็กเนี่ยไม่ค่อยป่วย อันนี้โอเองก็พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วเช่นกันค่ะ โดยการให้ลูกล้างมือบ่อยๆ ทุกครั้งที่รู้สึกว่ามือเปื้อนและก่อนกินอาหารหลังรับประทานกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า